อ๋อบ้านกูอยู่นี่ โอ้โห อยู่สักไกลเลย น่าแต่ลุงผิดละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถชน โอ้ย คุณตำรวจผมโดนผมโดนรถชน เอาล่ะทุกคน วันนี้เราก็มาเปลี่ยนสไตล์การเล่นเกมของเราหน่อยนะ วันวันอยากมาประมูลบ้างนะ ไม่ใช่แบบวันวันนั่งเล่นแต่โลบง Roblox อะไรอย่างเงี้ย โอเคไหนดูดิเราเข้ามามันให้ทำอะไร เอ่อ Open your tablet อ๋อโอเค Take the car โอเค ก็เกมนี้เป็นเกมแนวประมูลนะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ คือผมมาเล่นช้ามากนะ คือไม่ใช่อะไรนะครับ ผมเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยไม่มีเวลามานั่งเล่นเกมนี้นะ คือผมอยากเล่นมากนะ ตอนอยู่ต่างจังหวัดอะไหนเขาให้ ขับรถไป จุด mark ใช่ไหมโอเค เลี้ยวขวานี่อ่าถึงลานประมูลละเราจอดตรงนี้เลยดีกว่า เราจะได้ขนของขึ้นรถเลยเวลาเราประมูลเสร็จ คือประมูลแรกยังไงเราก็ต้องประมูลให้ได้อยู่แล้วนะครับทุกคน คือแบบเกมเริ่มต้นน่ะมึงจะให้กูไม่ประมูลเลยก็ไม่ได้นะ ข้างในอุ้ยข้างในมีกระเป๋าด้วย กระเป๋าอะไรวะน่ะมีกล่องด้วย เราก็ใส่ให้สุด จัดไปเลยห้าสิบเหรียญ มึงยังจะต่อกูอีกเหรอ ไปอีกห้าสิบไม่มีใครสู้แล้วแหละสองร้อยสี่หกแล้ว เกมเพิ่งเริ่มมึงก็อย่าสู้กูเยอะเลย โอเคสองร้อยสี่สิบหกเหรียญ ไหนดูซิกำไรหรือเปล่า มีอะไรเป็นขยะบ้างเก็บขยะก่อน โอเค อ่าฮะ ของมีแค่นี้เหรอว่าทำไมมีน้อยอย่างวะ โอ้นี่หกสิบห้าเหรียญได้อยู่ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหสิบสี่เหรียญเครื่องออกกำลังกายกูหุ่นนะ โอ้โห หุ่นแพงกว่าเครื่องออกกำลังกายกูอีก อันนี้อะไรอะเต่าน้อยคอยใจ แปดเหรียญอุ้ยตัวน่าจะแพง โอ้โหตัวร้อยหนึ่ง ไม่ได้อยู่กำลังจะกำไรละอ้าวนี่ขยะอุ้ยอันนี้ระดับแหล เช็คไม่ได้ด้วย อันนี้เปิดได้ครับ โอ้สิบหกเหรียญ โอ้เจ๊งครับเจ๊งกระเป๋ากระเป๋าแพงอยู่นะครับเจ็ดสิบหกเหรียญ โอเคเราได้กำไรมาหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยสี่ป่ะหนึ่งร้อยสี่เหรียญก็ได้อยู่นะเราเก็บของใส่ลังเลยทุกคนจะได้ประหยัดพื้นที่ในการเก็บขึ้นรถนะไม่เช็คของทั้งนั้นเอาอย่างเดียว ใส่ลูกเดียว สามสิบเหรียญไปเลยบิดทีละสามสิบไปน้อง สี่สิบเหรียญไป ต้องยอมกูแล้วแหละพอแล้วล่ะ ร้อยเหรียญพอละ <laughs> ธรรมดาเฮ้ยมุมนี้ได้มุมนี้ได้ มุมนี้ลูกบอลติดได้ อ่า อย่าล่วงโอเค ไป โอ้ โอ้กูแบกไปได้ไงเนี่ยอย่าล่วงนะให้ไปไหนเนี่ยโอเคจุดหมายหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรขับช้าๆอย่าขับเร็วกลัวของล่วงมากเลยไม่มีอะไรล่วงนะกูต้องเลี้ยวปะเนี่ยเอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวกูขนมาได้ไงวะล้อกูไม่แตกเหรอวะเนี่ยโอเคเหมือนเราจะต้องเอาของมาขายนะครับทุกคน อ่ะ เฮ้ยไอ้ล่วงล่วงอย่าโอ้โอ้จอดรถทีไปหมดเลยกู สวัสดีครับนายจ้าขอขายของหน่อยโอ้ยของเราก็ขายได้เยอะเหมือนกันนะเฮ้ย โอ้มันกดราคาเราทุกคนเนี่ยปกติเครื่องซักผ้าผมเก้าสิบเหรียญผมจำได้โอ้มันกดเยอะมากเลยอ่ะอ๋อขายขายไปก่อนแล้วกันไม่มีตังค์ใช้ครับ เฮ้ยยกเว้นกล่องล็อกเดี๋ยวกล่องที่ล็อกแล้วก็ระดับแรเราจะยังไม่ขายนะเพราะว่าเรายังไม่รู้ราคาของมัน แล้ว เออผมผมต้องหาเงินให้ได้หนึ่งพันเหรียญเหรอมันต้องเอากล่องไปปลดล็อกที่ไหนอ่ะอันนี้ปะรูปแม่กุญแจเนี่ยลองขับไปดูครับนี่ไง น่าจะใช่นะ นี่ไงบลูเบอร์รี่ locksmith อ่ะ ขายไม่ใช่ขายไข โอ้โหกูจะมาขายทำไมเนี่ยเอ่อมีตรงไหนไปประมูลได้อีกไหมตรงนี้ประมูลได้หรือเปล่า สิบโมงถึงหกโมงเย็นนี่ไง โอ้มันอยู่คนละเมืองเลยนี่หว่าโอ้เราต้องขับขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยชนชนชน ไม่เป็นไรครับยังไงเราก็ต้องขับไปครับเพราะว่าเรายังหาเงินไม่ได้นะตอนนี้เรามีเงินอยู่เก้าร้อยแปดสิบเหรียญพอจะโอเคอยู่ถ้าเกิดของมันไม่เยอะผมอาจจะมาประมูลอีกสักสองตู้นะครับเพื่อที่จะได้ทำเงินให้มันเยอะๆอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนี่คือกู้อ๋อเหมือนเมืองแต่ละเมืองเราจะมีเลเวลต่างกันด้วยครับทุกคน เมืองนี้เลเวลเท่านี้เมืองนี้เลเวลเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยรอผมก่อนผมมาแล้วผู้ที่ประมูลโหดสุดในศตวรรษ อย่าอย่าอย่าขวางทางครับผมรีบครับเดี๋ยวการประมูลเขาปิดก่อนครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าขอโทษที่ให้รอไหนดูซิข้างในมีอะไรบ้างโอ้โหมีแต่ของชิ้นใหญ่กูจะขนกลับยังไงหมดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีสร้อยด้วยทุกคนมีสร้อยมีสร้อยเอาเลยแล้วกัน บิดขึ้นทีละสี่สิบแล้วกันครับทุกคนเขาจะได้แบบเกรงกลัวเรา โอ้โหยังจะมองอีก งบกูเยอะกูเก้าร้อยแปดสิบอ่ะมึงมาดิมึงจะสู้กูเปล่ามาจบที่ร้อยเจ็ดสิบแปด ธรรมดา เก็บขยะก่อนเลย ขยะเยอะซะเหลือเกินอันนี้ขยะปะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหขยะเยอะมาก โอ้แล้วของชิ้นใหญ่ก็เยอะเหมือนกันลังเปิดได้ปะเนี่ยขอให้เปิดได้นะโอ้ล็อกอีกเจริญละกูจะประมูลอีกตู้หนึ่งแล้วรถกูจะขนหมดไหมเนี่ย เอาอีกสักตู้ดีไหมขอดูดิมันมีอีกสักตู้หนึ่งไหมให้เราประมูลเราประมูลได้แค่ตู้เดียวครับทุกคน ทีวีเท่าไหร่ยี่สิบแปด อุ้ยอันนี้โอ้โห โอ้ยมันก็ไม่แพงนี่หว่าห้าสิบบาทกูจะโอ้โหทำไมเนี่ยโอ้สเก็ตบอร์ดสามเก้า สี่หกนี่นี่นี่ เอ๊ะไม่ใช่สร้อยนี่นี่มันที่ปิดตาโอ้โหสามบาทเฮ้ยแต่เราก็ได้กำไรอยู่เนี่ยเท่าตัว โอเคครับ เราจะเอาอะไรขึ้นก่อนดี ผมว่าผมจะเอาตู้ทีวีก่อนแล้วกันเราจะพลิกครับผมพลิกมันเอาขาขึ้นแล้วก็เอาขึ้นท่านี้ โอเคแล้วเราก็ดันไม่ต้องดันให้มันชิด อ่าวางไว้อย่างนี้เข้าไปอีก ปล่อย อย่าลนอย่าลน ปล่อย โอ้ อ่ะคว่ำมาข้างหน้าได้ไหม อ่ะ เอออันนี้ตั้งใหม่ครับ อุ้ยเหมือนตั้งแนวนี้ได้เนี่ย ดันไปได้ปะโอ้โหเหลือแต่ของชิ้นใหญ่ๆครับของชิ้นใหญ่มากผมงงกับระบบระบบพลิกมันมากไม่รู้พลิกทางไหนไปทางไหนโอเคแล้วเราก็เอาตู้นี้ดันดันดันตู้นี้ช่วยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่เฮ้ยเราขายเมืองนี้เลยได้ปะโอ้ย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  โอ้สเก็ตบอร์ดหล่นไม่ได้ครับไม่ได้สเก็ตบอร์ดของแพงแพงเปล่าวะ แพงแพงแพงสามสิบกว่าเหรียญเนี่ยจุดขายนี่ไงร้านค้าตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผมคือเราต้องกลับบ้านไปนอนอีกนะทุกคนมันไกลมากเลยนะ โอ้ร้านปิดทุกคนร้านปิดเปล่าวะร้านปิดเขาเลิกงานกันแล้วอ่ะโอ้มันค่ำเกินเฮ้ยหรือว่าทางนี้วะอ๋อทางนี้ ร้านอยู่ตรงนี้ทุกคนไอ้เหี้ยไง กูก็นึกว่าร้านปิดแม่งอยู่ตรงนี้ขายของหน่อยครับมันบอกให้บายเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนอยู่ในแอปเหรอ ทู อ๋อนี่ไงมันบอกให้ซื้อเครื่องซ่อมครับผมอ่ะซื้อเลยตังค์ผมเยอะเหลือหกร้อยแล้วก็ซ่อมของให้กูซ่อมอะไรอ่ะกูไม่เหลือของให้กูซ่อมแล้วกูขายหมดแล้ว <laughs> โอเคเอาไว้วันหน้าแล้วกันเราจะกลับไป เอาอันนี้ไปล็อกทันไหมเนี่ยไปแก้ล็อกทันไหมร้านจะปิดก่อนไหมร้านอย่าเพิ่งปิดเพิ่งทุ่มนึงกูขับรถก็อีกประมาณชั่วโมงนึงอะกว่าจะถึงอะ เฮ้ยอย่าแซงเอ้ยไม่ไม่ใช่อย่าแซงอย่าบังครับอย่าบังรถแรงกำลังไปหน้านั้นคืออะไรอะเก็บไปขายได้ปะ เก็บไปขายได้ปะนะไอของข้างทางอะ ขอให้ทันนะทุกคนเฮ้ยทำไมเหมือนผมเห็นเรือด้วยวะลงไปขี่ได้ปะ เออโอ้ยโอ้ยรถเลี้ยวเองรถเลี้ยวเองโอ้เกือบแหกโค้งร้านล็อกร้านล็อกร้านล็อกอยู่ไหนร้านล็อกโอ้ร้านล็อกอยู่ข้างล่างเลยผมขี่มาผิดทางด้วยดิอย่าเพิ่งปิดโอเคยังไม่ปิดครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ขอปลดล็อก item หน่อยครับลุงครับ unlock เลยสิบห้าเหรียญอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม กดแล้วมันอยู่ไหนอะอ๋อนี่ อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นอาหารปะอุ้ยของระดับเล ได้อยู่ นะครับเก็บของเข้าไปเลยเราไปเก็บไว้ในบ้านก็ได้ครับน่าจะขายไม่ทันละน่าจะจบวันแล้วครับผมทุกคนสองทุ่มแล้วมันไม่มีอะไรให้เราประมูลแล้วครับหรือว่ามีวะเช็คดูก่อน ไม่น่ามีแล้วนะสองทุ่มเนี่ยจบหมดแล้วครับผมทุกคน finish หมดแล้วฮ่าเซ็งเลยไปแล้วลุงเจอกันพรุ่งนี้ผมกลับบ้านไปนอนละเอ๊ะบ้านกูหลังไหน บ้านกูอยู่ไหนอยู่นี่ปะเอ้าบ้านกูอยู่ข้างๆร้านลุงนี่หว่าซอยนี้ ใช่ปะ ไม่ใช่นี่อ๋อบ้านกูอยู่นี่โอ้โหอยู่สักไกลเลย ว่าแต่ลุงผิดละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรถชนโอ๊ยคุณตำรวจผมโดนผมโดนรถชน โอ้ยกูขับรถดีๆก็มาชนกูเนาะจะเอาเหรอโอ๊ยทำไมกูชนมันมันแล้วมันไม่ขยับเลยวะ จะเอาเหรอจะเอาเหรอมาชนได้ไงว่าแต่คนเมืองนี้ขับรถสีเหลืองกันเหรอวะทำไมกูเห็นในสีเหลืองเนี่ย คุณผู้หญิงครับให้ไปส่งไหมครับมายืนทำอะไรคนเดียวครับให้ผมไปส่งไหมครับคุณผู้หญิงครับอยู่หน้าบ้านผมด้วยคุณจะไปไหน เดี๋ยวผมไปส่งได้ทุกที่โอ๊ยโอ๊ย ไม่อยากไปก็บอกดีๆได้ไม่ต้องผลักรถก็ได้โอเคเรากลับถึงบ้านแล้วผมอันนี้คืออะไรอ่ะมันบอกให้ park here โอเค อ๋อเอาของเก็บในนี้โอเค อ๋องั้นเราเก็บไว้ก่อนไปนอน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 โอ้ยเช้าสดใสพร้อมที่จะออกไปทำงานละโอเคเช้านี้เราจะ โอ้มีแต่ตู้แพงๆนะขั้นต่ำร้อย ผมจะประมูลให้เยอะๆเลยวันนี้ ผมจะทำเงินเยอะๆอันนี้ก็ออกมาแค่สองอย่างพอครับโอเคเราจะ แวะไป เอากล่องก่อนนะทุกคนเอากล่องที่เราฝากลุงไข่เอาเออเดี๋ยวขึ้นรถดิเอากล่องที่เราฝากลุงไข่นะแล้วเราก็จะเอาไปขายเลยแล้วก็แวะเข้าร้านประมูลเออหรือหรือเราจะไปร้านประมูลก่อนดีว่าทุกคนร้านประมูลอยู่ใกล้มากเลยนะโอเคเดี๋ยวเราประมูลก่อนละกันผมกลัวจะประมูลไม่ทันนะครับวันนี้เราจะทำกำไรให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เราจะได้มีเงินไปลงทุนในสิ่งต่างๆนะครับมาแล้วจ้ามาประมูลเลยจ้า สวัสดีครับ มีอะไรบ้างอุ้ยมีกล่องอุ้ยทำไมของไม่ค่อยเยอะเลยวะโอเคเราบิดต่ำๆพอแล้วครับตู้นี้ เราจะได้กำไรเยอะๆบิดสูงแล้วขาดทุนตายห่าอย่าสู้ครับอย่าสู้ครับคุณไม่มีทางสู้ผมได้ครับเพราะเกมมันออกแบบมาให้ผู้เล่นชนะอยู่แล้วร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเรียบร้อยชนะ เย้ตู้นี้อีกเลยป่ะโอเคจัดเลยครับผมสองตู้เพียวๆตู้นี้มีอะไรน่าประมูลบ้างจ๊ะโอ้โห ของใหญ่เยอะเลยแพงแน่นอน ของใหญ่ส่วนมากจะแพงครับทุกคน บิดทีละยี่สิบไป เฮ้ยจะสู้หรอเป็นสาวเสือเขียว มาดิ เฮ้ยเอ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยเขาสู้กันอยู่อย่ามาแทรกครับผู้ใหญ่เขาสู้กัน สองร้อยเหรียญละเรียบร้อยได้ครับผม ตู้ถัดไปมีไหมมีอ๋อมีเมืองอื่นครับผมแล้วก็ตอนเที่ยงจะมีอีกตู้หนึ่งโอเคงั้นเราเดี๋ยวเราเอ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 านี่วางไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้ครับโอเคของใหญ่ส่วนมากแพงโอ้โหเก้าสิบสี่โอ้โหหกสิบโอ้โหเก้าสิบ โอ้โหสี่สิบเจ็ดกำไรแล้วครับทุกคนอึ๊บเอ้ยเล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 ย อ่า โอ้ยล่วงโอ้โหเอาท้ายลง โอเคเราเอาท้ายขึ้น อ่าหนีบเข้าไป สวยครับ โอ้กล่องนี้ต้องรอปลดล็อกอีกแล้วเอาวางไว้ข้างนอกก่อน เดี๋ยวเอาไปพร้อมกันเฮ้ยเราต้องมี quest ซ่อมนี่หว่า อ่า quest เสร็จครับผมอ๋อราคาจะเพิ่มขึ้นอันนี้ซ่อมได้ปะ ไม่ได้ อ๋อต้องเลเวลสามโอเคของใหญ่นี่แพงแน่นอนดูราคาได้เลยโอ้โหสี่สิบหกก็ไม่ค่อยแพงขนาดนั้น กูเอาลูกบอลขึ้นก่อนเลยแม่งเดี๋ยวกิ้งไปมั่วซั่วอีกเฮ้ยอย่าล่วงเฮ้ยโอ้โหลูกบอลมึงหนักขนาดนั้นเลยเหรอลูกบอลยางปะเนี่ยมึงลูกบอลยางจริงๆไหมเนี่ย เอ๊บ ไป อ้าวไอ้เหี้ยทรงอย่างนี้นี่นะมึงวางได้โอเคขายเลยขายเลย หาตังหาตังหาตังไปประมูลต่อครับเอาติดบั๊กอะไรเนี่ยอ่าขายหมดเลยขายหมดเลยเที่ยงพอดีครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะประมูลอีกตู้นึงเลย เรามีตังประมูลละประมูลอีกเลยตู้หนึ่งไปโอ้โหขั้นต่ำสองร้อยเหรียญตังกูพอไหมเนี่ย สี่โมงถึงอะไรเอ้ยไม่ใช่เที่ยงถึงห้าโมงมีเวลาอยู่ผมเอาของไปขายเพิ่มดีกว่ามันแพงมากทุกคนขั้นต่ำสองร้อยเหรียญน่ะเราเอาตู้อะไรไปขายเพิ่มดีกว่าครับโหตู้สองร้อยนี่ผมว่าผมต้องจัดหนักๆเลยเอาให้ได้ครับราคามันต้องแบบกำไรเน้นๆแน่นอน เอาเลยมาพร้อมบิดมาไหนดูซิ โอ้โห ของใหญ่อื้อกูบอกเลยตู้นี้มีรวย สี่สิบไปเลย บิดโหดครับ มา งบผมมีเจ็ดร้อยอ่ะสามร้อยแล้วตอนเนี้ยโอ้ยังจะสู้อีกป้า กูลดลง ลดหน่อยลดหน่อยไอ้เหี้ยแต่มันเสียเยอะ โอ้ขั้นต่ำสี่สิบแล้วสี่ร้อยแล้วโอ้โหแพงจัดดีนะไปหาเงินมาเพิ่ม ห้าร้อยเย็ดขี้พอเถอะพอพอกูจะมีไม่ถึงแล้ว โอ้โหห้าร้อยแปดสิบสี่ สูงจัดแล้วกูถ้ากูขาดทุนนี่ชิบหายเลยเนี่ย ตู้เซฟระดับเล เอาละข้างในต้องมีเงินทองเครื่องเพชรเครื่องประดับอะไรแน่นอนอุ้ย ซ่อมได้ครับหกสิบเหรียญได้อยู่ อันนี้ก็อีกหกสิบเหรียญได้อยู่ โอ้อันนี้สี่สิบสามเองเหรอซ่อม หกสิบเหรียญได้อยู่อันนี้อะไรอุ้ยระดับแรอีกแล้ว แต่ผมได้ระดับแรมาผมก็ขายไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนคือมันต้องเอาไปประเมินก่อนนะครับเสื้อ อือหือห้าเหรียญ โอ้ขยะเหรอเมื่อกี้คือขยะ โอ้โอ้จบหมดเจ๊งขาดทุนสองร้อยเหรียญโอ้แต่ว่ามันมีของแรที่เรายังไม่ได้เช็คครับแล้วก็กล่องที่เรายังไม่ได้เปิดโอ้กล่องเรายังไม่ได้เปิดเยอะเลยเราเอากล่องไปเปิดไว้ก่อนผมกลัวร้านมันปิดก่อนครับกล่องไม่ได้เปิดสามอันนะกูจะมีตังค์เปิดไหมเนี่ยอ่ะเสื้อหล่นอีกโอเคงั้นกูเอาแค่นี้แหละแวะเติมน้ำมันด้วยโอ้โหน้ำมันก็จะหมดชีวิตต้องใช้เงินจัดเหลือตังค์อยู่ร้อยเดียวต้องเติมน้ำมันครับไม่งั้นกูเข็นรถแน่นอนเติมไหนอะแวะเข้าปั๊มก่อนแล้วกันตรงนี้ป่ะนี่ไง อ๋อนี่ไงกด F อ่าเฮ้ยน้ำมันก็ไม่ค่อยแพงนะฝากขายของหน่อยครับอืมสองสามสี่โอเค ลุง เอาของมาแล้วก็ฝากประเมินด้วยสามอันโอเคไม่ใช่ประเมินดิปลดล็อกปลดล็อกให้ทีเฮ้ยตู้เซฟก็ปลดล็อกได้เออทำไมกูไม่เอาตู้เซฟมาด้วยวะ เออข้างในมีอะไร ปืน โอ้ปืนถูกจังวะ โอ้เจ๋งจัดเดี๋ยวเราเอาตู้เซฟมาปลดล็อกครับเผื่อมีของดีๆมาขนของต่อ โหนี่โคตรใหญ่เลย ซ่อมไม่ได้ด้วยใหญ่จัดใหญ่จนแบบเทือท่ากูจะเอาไปได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ซ่อมได้ปะโอเคไม่ได้ อ้า <laughs> ชีวิต เลี้ยงตั้งนานล่วงหมดเลย อ่ะข้างบนเลยทั้งนั้นน่ะ เออ อย่ากระเด้งมึงกระเด้งทำไมเนี่ย มันมีอะไรให้มึงกระเด้งตู้เซฟ ปั๊บโอเค เฮ้ยอยากเอาไปด้วยจริงๆเลย เออ อ่ะ โอเคผมรู้ละผมควรทำไงกับมันดี เฮ้ยได้ปะน่ะเหมือนมันจะได้นะ <laughs> ไปได้เฉย ไอ้ยังมึงก่อแค่นั้นมึงยังไปได้อีกเหรอเฮ้ยผมลืมอะไรปะเนี่ยคนหมดแล้วนะกล่องเราก็ปลดล็อกหมดแล้วครับทุกคนเราก็แวะไปขายแล้วก็เอากล่องแล้วก็เอามาขายอีกรอบนึง ก็เสร็จภารกิจวันนี้ของแรเราจะเก็บไว้นะเราจะไม่ขายนะครับทุกคนเพราะเรายังไม่รู้ราคามันเท่าไหร่อ๋อผมอ๋อผมยังไม่ได้ประเมินราคารองเท้าใช่ไหม นั่นไง กูก็ว่าขายไม่ได้รองเท้าห้าสิบเหรียญได้อยู่ โอ้โห กูแบกมึงไปแบกมึงมาที่ไหนได้กูลืมประเมินแล้วทำไมไอ้แท่นกูมันอยู่ท่านี้วะเนี่ย อ่ะช่างมันแล้วกันเราของมาปลดล็อกแล้วเราก็เอาของไปขายด้วยเฮ้ยทำไมมันไม่มีอ่ะ ปลดล็อกไม่ได้หรอ คือเราต้องประเมินก่อนใช่ไหมอ่ะอืม โหของนี่ก็กังมากเลย ไม่มีอะไรครับตู้แรกเฮ้ยโหของร่วงหมด โอ้ระดับแรกแล้ว อะ อะของกระเด็นกระดอนหมดมันบั๊กอะไรของมันเนี่ยเจ๊งครับผมทุกคนทำไมเวลากล่องมันออกมามึงไม่คิดจะวางให้มันดีๆหน่อยเหรอวะไอพ่อค้า เอออุ้ยอุ้ยของระดับ unique อุ้ยของระดับเล แล้วก็ขนขึ้นรถเลย เดี๋ยวเราต้องไปประเมินก่อนเวลาจะหมดแล้วทำไมเวลาแต่ละวันมันหมดเร็วจังวะ อ่ะเอากิ้งลงอีกแล้ว กูเสียเวลากับการจัดกล่องนี่แหละอันนี้ก็เกาะท้ายรถไป อ่ะกูว่าน่าจะได้ <laughs> เกาะแค่นี้น่าจะได้นะ <laughs> ได้จริงๆด้วย <laughs> ไปไปขายเฮ้ยหรือไปประเมินก่อนดีไปประเมินก่อนดีกว่าผมกลัวไปขายเออผมกลัวไปประเมินไม่ทันครับเพราะของเราต้องประเมินมันน่าจะใช้เวลาในการประเมินนะอ๋อมันไม่ใช่ร้านประเมินนี่ตรงเนี้ยแล้วเราต้องไปประเมินตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่ป่ะประเมินยังไงอ่ะอ๋อ ขาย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 โอเค ที่เหลือเอาเก็บไว้เอาอีกละโคมไฟกูแต่ละท่าและไอ้นี่มานอนอะไรตรงเนี้ยโหรถรถกูไกลขึ้นมึงก็ไม่คิดจะตื่นเลยเนาะ อุ้ยน้องสาวมายืนรออีกแล้วยืนรอพี่มะเนี่ยเดี๋ยวต้องจีบให้ได้สักวันครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมทำคลิปนี้ต่อก็คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าผมพลาดอะไรไปผมลืมทำอะไรหรือว่าผมควรทำยังไงให้มันได้ตังค์เยอะๆก็คอมเมนต์ลงด้านล่างนะครับสอนผมได้นะครับพอดีผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับทุกคน